คุณด็อกแท็กพอจะมีข้าวสักจานไหมฮะ
อ๋อไม่มีครับอย่ามาขอมั่วตัวเตะฟันหลุดนะบอกให้แค่เนี้ย
ด็อกแท็กหิว
เอาซีนแบบคนรักไหม
อะไรนะคะ
เอาซีนแบบคนรักดีกว่า
เลยเหรอ
ไม่เบสอ่ะ
ไม่ก๊อปไม่ก๊อป
ไอพอด
เจ๊เหรอ
382
เอาไว้
เจ๊สวัสดีครับ
พี่
ใครผมเหรอ
รอไป
ใช่ใช่
ผมมีแต่เศษอะดิผมยังไม่ได้โพสเลย
ไม่เป็นไร
เอาอะไรนะคุย
382
เจอละ คุณ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ต๊อกแท็กฮะ
อ๋อ ชื่อคล้ายกันเลย
หึ
ชื่อคล้ายกันเลยด็อกแดกครับ พอดีผมติดมาจาก TikTok กระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดก
มันต้องเต้นแล้วแหละจังหวะเนี้ย
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวพาไปกดตังค์
มากับใครครับเนี่ยพี่สาว
มากับเพื่อนครับ
พี่แบบพี่มีอะไรอยากจะบอกแบบบอกแบบว่าสำหรับวันที่ผ่านมาไหมครับพี่
Happy Valentine ครับ
แค่นี้เหรอ
มีความสุขมากๆนะฮะ
อ๋อบอกใครเนี่ย
รักใครชอบใครก็ขอให้สมหวังนะ บอกคุณไง
ใช่เหรอผมก็ไม่มีจะมาบอกผมเรื่องอะไรผมไม่มี
เอา
ใช่ฮะใช่
โทษบอกเผื่อปีหน้ามี
อ๋อไม่มีหรอครับพี่ง่ายสภาพอย่างนี้ใครจะเอา
ใช่หรือเปล่า
สวัสดีครับ
คุณผู้ชายโสดเหรอ
อะ
คุณผู้ชายโสดเหรอ
โสดครับง่าย
ผมขอกอดได้ไหมผมเป็นหัวอกเดียวกันนะขอกอดได้ไหม
อย่าเลยฮะง่าย
ได้ไหม
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย
ขอทีนึงเถอะ
ได้เลย
เดี๋ยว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 กอดผมสิ
สู้ๆเว้ยคุณอ๋อไม่ใช่เหรอฮะ โทษที
น่าจะ
กอดผม
ผิดคน
อ่ะ
นัวสาวใหญ่แล้ว
จุบด้วยทีนึง
เฮ้ย
ฮัลโหลครับพี่ถ้าติดต่อนายกนี่ต้องเรียกเบอร์ไหนครับ
น่าจะเข้าไอ้เนี่ยไอ้ เขาเรียกว่าอะไรสภารอเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
ต้องรอครับเขาเปิดเช้าน่าจะประมาณ7 โมงอะ
ไม่พอดีว่า
ตลกตลก
พอดีว่า
ฮะ
ตลก
ป๊าไม่เห็นหนูเหรอ
ตลกว่าไงครับคุณอาฮิรุ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ป้าหนูทะเลาะกับน้องแรงมาก
ทำไมอ่ะ
ก็วันนั้นใช่ไหมน้องอ่ะไปมีเรื่องกับหมอหอยหอมใช่ปะ
อืม
เรื่องแบบว่าเขาแบบว่าอยู่ดีไปว่าน้องแบบว่าใส่เสื้อลายตัดอ้อยนู่นนี่นั่นแล้วน้องมันไม่พอใจน้องมันก็เลยต่อยไปเลยโดยที่ไม่พูดอะไรอันนี้เราขอโทษขอโพยกันไปแล้วใช่ปะแล้วคราวเนี้ย หนูก็ไปช่วยน้องโพกระหล่ำใช่ไหมแล้วน้องมันก็ต่อยหนูหนูก็ต่อยน้องต่อยกันไปต่อยกันมาหนูก็ต่อยน้องตายน้องมันแบบน้องมันไม่ยอมหนูอ่ะหนูก็เลยแบบหมั่นไส้ก็เลยแบบต่อยจริงจังเลยแล้วน้องก็บอกว่าเลือดไม่เต็ม สักพักหนึ่งก็คุยไปคุยมา แล้วก็เรื่องแบบฟาร์มของนู่นนี่นี่นั่นน่ะ แล้วก็เรื่องแก๊งความเห็นไม่ตรงกันป๊าก็เลยทะเลาะกันอุดมการณ์เราไม่เหมือนกัน
อืมอ่ะ
ป๊า
เผลอไม่ได้เลย
เริ่มนะครับ ง่าย
กอดใครอ่ะดูดี
ๆไม่ ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เริ่มนะครับ
บอกเขาไปว่าเราชื่ออะไร
อืม ดอกแดกดอกแดก
ฮะ
ฉันชื่อดอกแดกดอกแดก
ตอกแตกเพื่อนหนู
ดอกแดกดอกแดก
ป๊าป๊าตอกแตกเพื่อนลูก
อันนี้ดอกแดกดอกแดกเอ้ยดอกแดกอะไรไม่ใช่
อ๋อก็คือ
ดอกแดกอันนี้ตอกแตกสมดอกตอกต่อยเพื่อนหนู
คือผู้หญิงอ่ะเขาชื่อตอกแตก
เพื่อนลูกเบาก่อน
เอาเหรอ เอาเหรอ
ไหม
สวัสดีครับ
แล้ว
สวัสดีฮะ
ปะป๊าคุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ
ป๊าป๊า Bun Reuang ค่ะตอกแตกนี่เรากำลัง
เอาเมื่อ กี้เขาบอกว่าด็อกแดกอ่ะ
ใช
อ๋อ่ โอเคด็อกแดกก็ด็อกแดก หลอกมาหลอกมาเยอะๆคนละครึ่ง
เขาบอกว่า โอเคโอเค
พี่โกผม
พี่ Bun Reuang ว่างปะ
ดิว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 
อะไรนะ
เดี๋ยว
ไอ้สลามมาแล้ว
คุณด็อกแท็กพอจะมีข้าวสักจานไหมฮะด็อกแท็กหิวเลย
อ๋อไม่มีครับเดี๋ยวมาขอมั่วตัวเตะฟันหลุดนะบอกให้แค่เนี้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดิดูดิ
เอาดิ
โถ่
ดูดิ
เขาบอกว่า
เอ
ทำไมคน
เป็นเพื่อนอาฮิรุดูดิ
้ย
เออ
เกินไปหรือเปล่านะมือไปหลังมือเลยอุ้ยน้องตอบหนูแล้ว
คุณเป่าเลขอะไรอะ
หน้ามือไปหลังมือเลยอ่ะรู้
ป๊าป๊า ลูกทะเลาะกับน้องเนี่ย
เนี่ยโทรหามันกัน ฮัลโหลตารางทำอะไรอ่ะ
กระเป๋าเลขอะไรคุณ
อ่ะ202ครับ
กำลังจะไปขายกระหล่ำปะ
ใช่เหรอเราตีวุฒิไปกี่ทีแล้วเนี่ย
ได้บูปินละบาแต่ยังไม่ได้ขึ้นอาวุธจริงๆเลย
โอเค thank you มากเลย
ใช่เหรอมันต้องใช้4,000ไม่ใช่เหรอ
หืม
มันต้องใช้4,000เลยนะถ้าไม้อ่ะ
ผมรู้สึกว่ากล่องเตียววุธมันกล่องละ8,000แต่มันไม่มีคนขายเลยนี่ปะใช่ปะ
ไม่มีใครขายหรอกตอนนี้เหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ย
200,000 กว่าบาทปะ
200,000กว่าบาท
ใช่ใช่มี120 โลแล้วมีบูปินแล้วมีตู้แล้ว แล้วก็ผมซื้อ60 โลให้เพื่อนไปอีกสองสามคันนะปะ
ใครอ่ะเพื่อนเราอ่ะ
เพื่อพวกเบสพวกพี่ผมอะ
อ๋อมาแล้วเหรอ
มาแล้วปะแต่ว่า ยังมาไม่ครบ
อ๋อถ้ามาครบนี่คือระคือไอ้นี่เลยจ้ะระบบแน่นเลยใช่ปะ
แน่นปะก็
โอเค
ตอนแรกผมแต่งโอ้โหแต่งโคตรแก๊งเลยสีม่วงแต่ว่ามีคนมาเตือนบอกว่า
ทำไมอ่ะ
อย่าแต่งเหมือนกันเดี๋ยวโดนบีบให้ขึ้นแก๊ง
เออใช่ ต้องระวังน้อง
ใช่ใช่วันนี้ป้าทำอะไรอะป้า
เอา ไม่ได้ทำอะไรเลยอะดิ ยังไงเศร้าอ่ะอยากกินแบบเบื่อป่ะไอ้ง่ายคือแบบ อยาก
อันนี้โกปะเนี่ย
อะไรนะโก
โอ้เข้าเหมือนกันเลย
ทำไมอ่ะ ปรับอารมณ์ตามมึงแทบไม่ทันเลยนะฮัลโหล
ทันเลย
เป็นไรอ่ะ
เออไปป้าไว้เราค่อยคุยกันวันนี้โดนหนักจริง
โอเค โอเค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 ไหวเว้ยมันไม่มีอะไร
โอ้ยป้าละป้ามองก่อนหนักจริง
อะไรนะ
วันนี้แย่จริงวันนี้สาหัส
อะไรนะ เออใครยิงกูวะไอ้เหี้ยนิดเดียวเท่านั้น แม่งน่าจะ.22หลังอีหวด ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วครับ
โอ้โหจบเลย
โชคดีครับคุณด็อกแด๊ก
เอา
จบเลย รีบเหรอ
อืม
รถคุณนี่คือแบบเฟี้ยวมากเลยนะ
อืมไม่เฟี้ยวหรอกฮะ
อ๋อโอเคครับไว้เจอกันฮะ
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ถ้าเจอต่อไปก็คือต้องเรียกด็อกแด็กใช่ไหม
อะไรนะ เรียกถนัดไหมอะ
เออถนัดฮะได้ได้ได้โอเค
โอเค ตัดบทกูเลยนะมึง เอ้ยได้ยินไหมฮะโทษทีดังไปหน่อย
อ๋ออืมเด็กตอกแตกหูอื้อไม่ได้ยินนะโอเค
โอเคไว้เจอกันครับ
โอเคค่ะไว้เจอกันค่ะ
ครับ
อ๋อขอเฟรนช์ฟราย
อะ
อะอะไรนะฮะหิวเฟ
อะไรนะ
อ๋อ
รนช์ฟรายครับตอก
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อ
อ๋อโอเค
แตกหิวเฟรนช์ฟรายใช่ใช่
เองก็ได้
แมคโดนัลด์มีนะ
โอ้ยหนึ่งแถมอยู่ตอนนี้ อุ้ยลด50%
หัวเหลืองเลย
หิวเลย
ระวังนะมึง กูส้นตีนว่ะ เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยไอ้ซัน
อะไรครับ
นี่มึงอีกแล้วเหรอ
<laughs>
มึงจะจีบอีกแล้วเหรอ
จีบอีกแล้วอะไรยังไม่ได้จีบใครเลย
อ้าว
มึงจะมาจีบมั่วตัวนะก็บอกให้แค่นี้
โอ้โหเสียใส่ร้ายอะครับ
ตั้งแต่เมื่อคนเมื่อวานแล้วนะ
จีบเหรอ จีบว่าตัวเหรอ
จีบมั่วด้วยอะไรแบบป้า
พอได้แล้ว
นี่เราทำแบบนี้กับทุกคนเลยเหรอ
ป้ารู้ว่ามั่วละ ป้ารู้ว่ามั่วแล้วยังไม่เคยจีบใครเลย
เกินไปหรือเปล่า
เลิกเถอะว่ะทำตัวอย่างเงี้ยถ้าเองจะเป็นคาสโนว่าเองก็เป็นให้สุดก่อนแล้วค่อยมาหยุดที่ลูกพี่ เข้าใจปะ
แล้วอยู่ที่ตอนอยู่ตอนนี้เลยไม่ได้เหรอครับ
โอ้โหเลิกทำทรงแบบโอ้
เออ
ยเมื่อวานยังควงไปอีกคนเห็นให้ดอกไม้ด้วย
โอ้โห
อะไรนะ
โคตรใส่ร้ายอ่ะ
ทำแบบนี้กับทุกคนเลยเหรอป้าซันให้ดอกไม้คนอื่นด้วยเหรอ
อ๋อรออะไรมันให้ดอกไม้เรายังอ่ะ
โคตรใส่ร้ายอ่ะ
มันให้ดอกไม้เราปะเนี่ย ฮัลโหลไม่ได้ยิน ฮัลโหล
ฮะ
สะ มันให้ดอกไม้เรายังอ่ะ
ถามเขาดิ
ให้ดอกไม้ลูกพี่ยังเนี่ย
ยังเลยพี่
โอ้ย ทีคนเมื่อวานให้เอาให้เอาจะเอาดอกเล็กหรือดอกใหญ่ อืม
ก็เลยจัดให้หลายๆดอกใช่ป่ะ
หรือจะบอกหรือว่าจะดอกเดียวแบบทั้งคืน โอ้โห
ป๊าป๊า
เองแม่งโคตรสุดเลยว่ะ
ยังไม่ได้ให้ใครเลยรู้ป้ารู้ว่ามั่วแล้ว
เอ้า
จริงเหรอ
ใช่ยังไม่ได้ให้ใครเลย
คุณนี่ไม่กล้านะเนี่ย
เออ โอเคแต่หาว่าโกหกว่างั้น ทำไปเพื่ออะไรวะถามจริง เลิกเถอะวะเจ้าชู้อะ
ป๊าป๊าคะ
อ่ะ
อืม Happy Valentine นะคะป๊าป๊า
ครับ Happy Valentine เช่นกันครับผม
อื
เอ่อ
ม
นี่
อื
เอาซีนแบบคนรักไหม
ม อะไรนะคะ
เอาซีนแบบคนรักดีกว่าโอเคไหมเอออะไร
อ่ะลองมา
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอคะ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ Valentine's Day
เฮ้ย
เฮ้ยที่รัก
เฮ้ย
มั่ว
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยมันมีหัวใจด้วยอ่ะ เฮ้ยป๊าป๊า
หลบหน่อย หลบหน่อยพรเนี่ยกูจะนัวกับลูกกู
เฮ้ยป๊าป๊า
เฮ้ย
อืมอ่ะป๊าป๊ามันเป็นอะไรอะคะ หนูงงมาก
เออ ไม่รู้อ่ะ
โคตรน่ารักเลย so cute
หึ
so cute ค่ะ
ได้
ป๊าป๊า
ครับ
ลูกทะเลาะกับน้องเรื่องแก๊งเนี่ยแหละแล้วแต่ว่าน้องก็ชวนลูกเข้าแก๊งด้วยนะ
อืม
ลูกก็เลยคิดอยู่ว่าจะไปอยู่กับน้องไหม
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วลูกไปไหนกับน้องบ่อยมากกับแก๊งลูกแต่ว่ากับแก๊งลูกลูกก็แบบว่าช่วยแก๊งมาตลอดอ่ะก็
คนในตู้มีฐานบ้างปะ
แต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีเลยสัน
โอเคครับ
ไม่ได้ทำฐานเลย
อืม
ทำนานหน่อยนะฐานอ่ะ
อืม
จริงจริง
เอาไงดีอ่ะป๊า
โอ้โห กำลังหาเพื่อนไปทำอยู่เนี่ยเดี๋ยวชวนลูกไป
ไม่รู้อ่ะมันคงไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นมันเป็นแค่ ก็แค่พี่น้องทะเลาะกันนี่
ก็จริงแต่คือน้องมันไม่ยอมหนูเลยอ่ะหนูจะดัดนิสัยมันยังไงดี
แต่อย่า ดัดเหรอ
เออ
ครีมปะล่ะ
ฮะ
มีครีมปะล่ะ
โหดัดหลังแอ่นเลยป้านี่ สักทีไหม สักทีไหมจะได้รู้ว่าใครแน่กว่ากันสักทีไหมฮึ
อะไรอะ คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เอ้า
ฮึ
มาดิ ก็ไม่ยอมเลย
<laughs> ก็ไม่ยอมนะ
มีข้าวไหมครับมีข้าวไหมครับ
หาเด็กเด้งอีเหี้ยโตเป็นควายแล้ว
โนครับ
<laughs>
ไปดีกว่า
ดีเหลือเกิน
ไปแล้วนะ
โอเคฮะป๊าป๊าหนูไปทำงานละป๊าค่ะคุณซัน
ครับไปเจอกันครับนี่
ไว้เจอกันค่ะ
ไปครับ
มันส่งยังไงอ่ะ
ส่งอะไรเหรอคะ
นี่เหรอ ทำไมไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ
อืม
อืมอ่ะ ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
รักนะครับทำยังไงอ่ะ
ขอนวดด้วยได้ปะ
เอ้ย
no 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 นี่พ่อกับลูก
อยากเล่นนะ
ส่งอะไรก่อน
ก็หัวใจเหรอ เออทำไมเมื่อกี้มันไอ้นี่ได้อะ
มันกดส่งได้ใช่ไหมพี่
ใช่เมื่อตะกี้ใครทำหมอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็ไม่รู้สินะ
อ๋อโอเคก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ที่รู้ๆว่าหนูรักปานะคะ
กำลังเหมือนกันครับ
ครับแดดดี้
ครับ
ป๊าป๋า มั่วไปละ
เลิกรัก
มั่วน่ารักกับป๊าคนเดียวเหรอครับ <laughs> ป๊าโคตรน่ารักเลย
ไอฮีโร่ก็น่ารักโคตรน่ารักเลย
<laughs> ป๊าป๋าโคตรน่ารักเลยอีกไปแล้ว
โอไปแล้วไปเหมือนกัน
พอรู้เขินกันด้วย
ปะ
อ้าวทำไมอ่ะ
กระโดดค่ะคุณ
ยังไง ถ้าเลิกกันเป็นพ่อลูกก็ใกล้นี่เลย
ก็คบต่อเลยเหรอ
เออ เสียเวลาเฮีย
ไปพูดนะพี่ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ มีโจทย์อยู่นั่นเหรอน้อง
ไม่หิวข้าว
ตายไส้เหี้ย
Everything you know is in your mind.